กูปีนี้กูจัด กูจัดงานบวชให้มึงไอ้เต๋า ไอ้โจไอ้โค้ก
บวชสี่คนนะ
เอาเงินเข้าสู่เรา
ไม่ได้ ผมอิสลามผมพุทธ
ลา
ไม่ได้
เย็น เอาซองลงสู่เรา เอา เมื่อเข้าวัดก็ได้เมื่อเราจะไม่จัด
มันจัดไม่ได้ ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
เจ็ดแม่ไม่ได้มึงรับผิดชอบเข้าเวทีสองแสนนะ
ผมรับผิดชอบได้แต่ โอรศาสนาไม่ได้ของไม่ได้เรื่องนี้เล่นไม่ได้
ทำไมมึงบวชมึงไอ้เต๋าไอ้มึงไอ้บุ๊กไอ้เต๋าไอ้โจไอ้โคก
ผม ผม ผมบวชได้นะ
บวชพ่อมึงไง
ได้ผมบวชได้ก็ผมแต่เราเอาเงินเข้าสู่เราไม่ได้แล้วบวชเอาเงินเข้าสู่เราไม่ได้
เอาเงินเข้าวัดเออ
ผมเหลือเชื่อ
เชื่อเว้ยยัด มึง เนี่ยมึงชอบมาหลอกล้อล้อล่อตอนกูมาไอ้สัตว์มึงเหี้ย